สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผม วันนี้พามาซ่อมจักรนะครับ อุตสาหกรรมJUKIนะครับผมเป็นจักรคอมรุ่นเก่านะครับ เอ่อรุ่น ดี แอล นี่นะครับผม ห้าห้าห้าศูนย์ เอ็น สาม นะครับผมเป็นของญี่ปุ่นนะครับ รุ่นเก่านะครับ Japan นะครับ Made in Japan รุ่นเก่านะครับ ในอาการที่ <coughs> ตัวนี้เป็นจักรคอมนะครับ ในอาการที่ ตัดเส้นด้ายแล้วไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มเย็บให้ดูนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ เย็บติดปกตินะครับ ทั้งข้างบนด้านล่าง แต่พอเวลาเราตัด บางทีก็ขาดบ้าง บางทีก็ไม่ขาดบ้างนะครับ อันนี้ขาดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย นี่ไม่ขาดแล้วนะครับ เนี่ยติดนะครับ ต้องดึงนะครับ ถึงจะขาด เนี่ยครับ บางทีก็ติดบ้าง บางทีก็ ไม่ติดอย่างเงี้ยครับ บางทีก็ขาด บางทีก็ไม่ขาดนะครับ เป็นบางครั้งบางจังหวะนะครับ เนี่ยครับ ติดอีกแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ดึง ดึงไม่ออกนะครับ เนี่ย มัน มันติดข้าง ข้างล่างนะ ข้างบนอย่างเงี้ยครับ ติดติดขัดขัดนะครับ เอาอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ติดแล้วครับ เนี่ย ดึงไม่ออก เนี่ยครับ ได้คาอยู่เนี่ย นี่นะครับ การเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ขาดนะครับ โอเคนะครับ ผมจะพาไปเปลี่ยนใบมีดนะครับ ทีนี้ กรณีแบบนี้ก็คือใบมีดนะครับ ไม่คมนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแป้นนะครับ แป้นออก อันนี้อาจจะภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ พอดีว่าที่นี่ผมมาซ่อมที่โรงงานนะครับ พนักงานเขาพักเที่ยงนะครับ เขาก็จะเหลือปิดเหลือไฟไว้ให้ผมแค่นี้นะครับ มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังน่าจะพอเห็นกันอยู่เนาะ ขยับแสงหลอดไฟมานะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นใบมีดนะครับ ถ้าเป็นจักรแบบนี้นะครับ จากคอมJUKIนี่นะครับ รุ่นเก่าจะมีใบมีดสองใบนะครับ มีนี่ใบที่หนึ่งนะครับ นี่ใบที่หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นใบมีดใบที่สองนะครับ เป็นปากนกแก้วนะครับ เราจะเปลี่ยนใบมีดสองใบนี้นะครับ โดยการที่เราจะเปลี่ยนนะครับ จะเป็น ไขน็อตตรงนี้นะครับ ไขควงแบนนะครับ ใช้ไขควงแบนหมุนออกนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยาก ให้ได้เห็นกันนะครับ วิธีการทำวิธีการเปลี่ยนนะครับ แต่ใบมีดนี้เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยง่ายๆเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ใบมีดสองใบ ถ้าบางทีคลิปไหนผมพูดอ่า บางทีอาจจะมีติดติดขัดขัดหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็อยากให้เห็นอยากให้รู้กันนะครับบางที เราก็ นี่นะครับอ่านี่ผมเอาใบมีดออกมาครับเมื่อกี้หยิบมามันหลุดติดมือมานะครับนี่เอาออกมาละหนึ่งใบนะครับ เสร็จแล้วใบที่สองนะครับ บางทีไอ้ตรงตรงนี้นะครับตรงปลายตรงรูตรงเนี้ยบางทีเขาจะไม่คมนะครับหมดคมตรงนี้แล้วก็ ตัวใบมีดสั้นก็คือตรงปลายตรงนี้นะครับเขาก็จะหมดคมนะครับ บางที ใบมีดก็อาจจะหลวมก็ได้นะครับบางทีอาจจะคมอยู่แต่ใบมีดถ้าหลวมอย่างนี้ก็คือใช้งานไม่ได้นะครับ เนี่ยหลวมร่องแร่งร่องแร่งอย่างนี้คือใช้งานไม่ได้นะครับต้องแน่นนะครับ นี่นะครับให้ดูอีกทีนะครับดูชัดๆนะครับ เนี่ยครับถ้าหลวมถ้าใบมีดหลวมอย่างนี้คือใช้ไม่ได้นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการใช้หกเหลี่ยมนะครับหมุนน็อตตรงนี้นะครับจะมีน็อตอยู่สองตัวตัวนี้ไม่ใช่นะครับหมุนตัวนี้นะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมหมุนได้เลยอ่าพอน็อตหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับน็อตหลุดออกมาแล้วแล้วทีนี้เราก็ดึงใบมีดออกมานะครับ นี่ครับใบมีด ดึงใบมีดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเอาใบมีดใหม่นะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเขาก็จะมีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แค่ใส่เข้าไปในร่องบังคับเดิมแล้วก็หมุนน็อตเหมือนเดิม ถ้าท่านไหนมีปัญหาเรื่องจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรเย็บผ้าจากรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ ถ้ามีปัญหาก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เพราะว่าผมรับซ่อมจากทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็จะทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับให้ดูกันนะครับ จะได้รู้ว่าแต่ละรุ่นซ่อมยังไงวิธีการทำแก้ไขเบื้องต้นทำยังไงนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ทำเป็นนะครับบางทีอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อย่างว่าละหาช่างก็ยากนะครับบางที แต่บางทีช่างก็มีนะครับแต่บางทีเขาก็ติดงานนะครับอาจมาไม่ได้ไงครับ แล้วก็สามารถซื้ออะไรมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับผม นี่ครับขันให้พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากในน็อตขาด นะครับขันให้พอตึงมือนี่ครับเขาก็จะดิ้นไม่ได้นะครับ ก็จะแน่นนะครับใบมีดก็จะแน่น ดิ้นได้นิดเดียวนะครับนิดเดียว นี่นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ใบมีด ตัวใหม่ไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แทนของเดิมใส่เข้าไป ส่วนใบมีดเราก็ใส่แค่พอดีพอดีนะครับ มันจะมีรอบบังคับอยู่แล้วนะครับ ผมพยายามทำให้ไวนะครับ บางทีอันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะครับก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อีกมือนึงก็ถ่ายอีกมือนึงก็จับ หมุนน็อตนะครับบางทีอาจไม่เท่าไม่สะดวกเท่าไหร่ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับอยากให้เห็นกันจริงๆเลยนะครับผม ทุกคลิปทุกวิดีโอผมจะไม่ตัดต่อนะครับ อยากให้เห็นกันไปเลยว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับลูกค้าทุกท่านจะได้ทำเป็นนะครับจะจะได้เป็นเองนะครับไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างนะครับ ทำไม่ได้จริงๆก็เรียกก็ได้นะครับช่าง เขาก็จะมาดูแลให้อยู่ถ้าเราทำไม่เป็นจริงๆนะครับแต่เราต้อง ลองแก้ไขเบื้องต้นดูก่อนนะครับเผื่อบางทีเราทำได้มันก็นิดๆหน่อยๆเองครับ แค่ขันน็อตแค่นี้ครับสามตัว แล้วก็หมุนให้แน่น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เราก็มาลองนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ใส่น็อตครบนะครับจะใส่แค่ ตัวเดียวก่อนนะครับ ไขควงนี่บางทีก็ เป็นแม่เหล็กนะครับไปบางทีอยากจะให้ดูดน็อตก็ไม่ดูดที่ไม่อยากให้ดูดนี่ดูดติดดีดี นี่นะครับ หมุนเข้าไปนะครับหมุนแค่พอตึงมือนะครับอย่าเพิ่งแน่นมากเพราะว่า บางทีถ้ายังไม่ตัดเราก็สามารถได้ขยับใบมีดข้างล่างนะครับ นี่เราก็มาร้อยได้นะครับ ชึบ ปิดนะครับ ใส่ตีนผีนะครับ อันนี้พี่เขาพักเที่ยงนะครับ เขาพักเที่ยงกันก็ผมก็เลยขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอลง เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับตัดขาดแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับ ห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับ แปดนะครับ เก้านะครับ สิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับ สิบสองนะครับ สิบสามนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยาวๆครับ ยี่สิบนะครับอ่ายี่สิบครั้งขาดทุกครั้งเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็เปิดน็อตนะครับแล้วก็ไปย้ำน็อตที่เราขันเมื่อกี้นะครับ ให้แน่นนะครับผม ครับผมวิธีเปลี่ยนใบมีดก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจากเย็บอุตสาหกรรมจุกินะครับจากคอมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ